สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับนักประชาสัมพันธ์สำหรับบทนี้นะคะจะศึกษาเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่ดีและจรรยาบรรณของนักประชาสัมพันธ์ค่ะคุณสมบัติของนักประชาสัมพันธ์จรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพการประชาสัมพันธ์จริยธรรมส่วนบุคคลของนักประชาสัมพันธ์และปิดท้ายด้วยคำถามท้ายบทเพื่อทบทวนบทเรียนออนไลน์ค่ะ ลักษณะของบุคลิกภาพที่ดีของนักประชาสัมพันธ์นะคะอาจารย์จิตราดุษฎีเมธานะคะได้สะท้อนถึงลักษณะของบุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดีและเก่งควรมีลักษณะดังนี้นะคะ 1. ต้องเก่งคิดค่ะรู้เรื่องและรู้รอบมีความชำนาญในวิชาชีพที่ทำนะคะคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเป็นนะคะแล้วก็หมั่นใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเองทั้งความรู้ด้านอาชีพแล้วก็ความรู้รอบตัวด้วย ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของข้อมูลที่เกิดในสังคมการเมืองเศรษฐกิจและมีการแบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่มีกับคนรอบข้างนะคะ 2. เก่งคนค่ะต้องรู้จักสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสามารถเป็นฝ่ายเข้าหาทักทายคนอื่นก่อนได้ปรับตัวเข้าร่วมกับกลุ่มต่างๆสามารถควบคุมปรับจัดการกับอารมณ์ของตนเองในสถานการณ์ต่างๆได้นะคะมีอารมณ์ขันค่ะแล้วก็รู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะรู้จักที่จะเรียนรู้ปรับตัวกับผู้คนและสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้ 3. เก่งงานค่ะ รู้รับผิดชอบลงมือทำไม่ใช่เก่งแต่พูดนะคะหรือรู้แต่ตำราแต่ต้องสามารถทำได้ด้วยหมั่นเพียรหาประสบการณ์ชีวิตมีความอดทนและความพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆให้บรรลุถึงจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้นะคะไม่หลีกเลี่ยงปัญหาโทษผู้อื่นหรือโทษสิ่งแวดล้อมค่ะ 4. เก่งดีค่ะรู้ผิดรู้ชอบละการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเลิกการกระทำในสิ่งที่ไม่เกิดสาระหรือทำลายตนเองเริ่มทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นและต่อสังคมค่ะมีคุณธรรมจริยธรรมในตนเองซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตนเองค่ะกตัญญูรู้คุณผู้ที่เคยมีพระคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ก็ตามพร้อมทั้งการคิดบวกคิดดีมองโลกด้านบวกค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกิดเป็นปัญญาค่ะ 5. เก่งฝัน ต้องริเริ่มกำหนดอนาคตวางแผนสร้างเป้าหมายที่ต้องการเป็นต้องการมีและพร้อมลงมือต่อเพื่อสร้างฝันให้กลายเป็นความจริงนะคะเห็นภาพตนเองที่ต้องการให้เกิดในอนาคตวาดฝันไว้เพื่อให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างมีทิศทางไม่ล่องลอยหรือปล่อยตามกระแสสังคมรู้จักลิขิตสิ่งที่อยากให้เกิดไม่ใช่ฝันหรือคิดเลื่อนลอยไร้จุดหมายนะคะ 6. เก่งสื่อสารค่ะรู้จักการใช้ภาษาทั้งอวัจนภาษาและวัจนภาษา เมื่อต้องการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คน ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีสัมมาคารวะ วจีไพเราะ ใช้ประโยชน์ที่สร้างสรรค์ในการสื่อสาร เพื่อเพิ่มกำลังใจให้คุณค่าแก่ผู้อื่น แทนการใช้ประโยชน์ทำร้ายจิตใจ เสียดสีประชดประชันบั่นทอนความรู้สึก หรือหักหานน้ำใจผู้อื่นค่ะ 7 เก่งสังคมค่ะ ต้องรู้จักการวางตัวประพฤติตนให้เหมาะสม ตามกาลเทศะ มีมารยาททางสังคม แต่งกายเหมาะสม พร้อมให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันแก่คนรอบข้าง มีจิตอาสาเสียสละเอื้ออาทร มีน้ำใจกับผู้อื่น ไม่ใช่เอาแต่ประโยชน์ของตนเองเป็นที่ตั้งนะคะ 8 แกร่งกายค่ะ รู้จักดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรง เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอ พักผ่อนให้พอเพียงในไม่ทำสิ่งใดๆซ้ำๆจนเกิดเป็นภาวะความเครียด กล้ามเนื้อตึงจนเกิดเป็นอาการและโรคขึ้นมานะคะ ท่าทางการแสดงออกมีมาตรสง่าน่าเชื่อถือ แล้วก็มีความมั่นใจในตนเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ Inquity นะคะ ได้เสนอคุณสมบัติของนักประชาสัมพันธ์ไว้ดังนี้ค่ะ 1. บุคลิกภาพที่เพียบพร้อมค่ะ หมายถึงต้องมีบุคลิกภาพและหน้าตาที่มีความโดดเด่นดูดี การมีบุคลิกภาพที่ดีหน้าตาสวยหล่อ และดูภูมิฐานมีส่วนช่วยให้การทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแทนองค์กรง่ายขึ้นค่ะ หากต้องปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่กดดัน ซึ่งถือเป็นหน้าเป็นตาให้กับองค์กรทางอ้อมได้อีกด้วยนะคะ 2. ความรู้ความสามารถค่ะ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับองค์กรในทุกเรื่องไม่ใช่รู้แต่เรื่องทางวิชาการหรือเรียนมาเท่านั้น เพราะนักประชาสัมพันธ์นั้นมีหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับองค์กรโดยตรง บางสถานการณ์คำถามที่บรรดานักข่าวหรือสื่อมวลชน ป้อนเข้าใส่มักเป็นเรื่องที่ไม่ได้เตรียมคำตอบมาก่อนเสมอไปนะคะ ดังนั้นความรู้ลึกและรู้จริงจะช่วยให้ตอบคำถาม และสร้างความพึงพอใจให้กับสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรได้ด้วยนะคะ 3. ทักษะการพูดที่ดีค่ะ นักประชาสัมพันธ์ต้องทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงขององค์กรอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นทักษะการพูดจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก การให้ความสำคัญในการคัดเลือกพนักงานที่จะมาทำหน้าที่นักประชาสัมพันธ์นั้น จึงควรพิจารณาจากทักษะในการสื่อสารเป็นหลัก เพราะบางครั้งเรื่องเชิงลบอาจกลายเป็นเรื่องดีได้ หากนักประชาสัมพันธ์มีทักษะการพูดที่สามารถโน้มน้าวใจคนให้เชื่อในสิ่งที่พูดได้นะคะ 4. มีใจรักงานบริการค่ะ นักประชาสัมพันธ์ต้องรักงานบริการอย่างแท้จริงจากใจ เพราะตำแหน่งนี้มักเป็นฝ่ายที่ต้องรับหน้าลูกค้าและสื่อมวลชนเสมอนะคะ หากบุคคลที่ไม่มีใจรักและความอดทนจริงๆ ก็ไม่อาจทำงานนี้ได้อย่างแน่นอน องค์กรจึงต้องคัดเลือกบุคคลที่มีใจรักงานบริการและกระตือรือร้น ในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นบุคคลที่ใจเย็นและก็ประนีประนอม องค์กรด้วยนะคะ 5. ไหวพริบและความฉลาดทางอารมณ์เป็นเลิศค่ะ ทุกครั้งในงานแถลงข่าวนะคะ เราจะพบว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่เสมอ ให้ผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอบคำถาม หรือการเอาตัวรอดจากการบีบคั้นทางอารมณ์ จากสื่อมวลชนหรือลูกค้าก็ตามนะคะ และยังรวมถึงการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นไหวพริบและความฉลาดทางอารมณ์เป็นเลิศจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง มาดูหัวข้อจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพการประชาสัมพันธ์นะคะ สมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2535 นะคะ ได้กำหนดจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพการประชาสัมพันธ์ไว้ดังนี้ค่ะ 1. มีความซื่อสัตย์จริงใจยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพของตน 2. เสียสละอดทนเพื่อรักษามาตรฐานและพัฒนาการแห่งวิชาชีพอย่างสมศักดิ์ศรี 3. ศรัทธาในหน้าที่และมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรค่ะ 4. มีความสามัคคีเอื้ออาทรและเกื้อกูลระหว่างผู้ร่วมวิชาชีพเดียวกัน 5. ให้ความสำคัญในการรักษาความลับและเคารพสิทธิส่วนบุคคล 6. คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน และรับผิดชอบต่อสังคม 7. นำเสนอเนื้อหาอย่างสุจริตและรักษาวัฒนธรรมในการใช้ภาษา 8. เคารพ รักษาระเบียบ และบรรทัดฐานของสังคมไทย 9. ใช้ปิยวาจา มีมนุษยสัมพันธ์และบุคลิกภาพที่ดี นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของจริยธรรมส่วนบุคคลของนักประชาสัมพันธ์ ที่ประชุมคณะกรรมการสมาคมนักสื่อสารธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ ได้กำหนดแนวทางปฏิบัติตนซึ่งถือเป็นจริยธรรมส่วนบุคคล นักประชาสัมพันธ์และผู้ปฏิบัติงานด้านการสื่อสารธุรกิจ ควรยึดถือปฏิบัติไว้ดังนี้นะคะ 1. ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตตลอดเวลาค่ะ 2. ต้องยึดมั่นจรรยาบรรณวิชาชีพซึ่งตั้งมั่นอยู่บนรากฐานของมาตรฐาน หรือจริยธรรมส่วนบุคคลและมาตรฐานของสังคมค่ะ 3. ต้องเคารพศักดิ์ศรีและความคิดเห็นของคู่สื่อสารและผู้รับสารเสมอ 4. ต้องสร้างความไว้วางใจโดยไม่เน้นเนื้อหาสาระมากกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่เป็นสาระนะคะ 5. ต้องเปิดเผยข้อมูลทุกด้านให้ผู้รับสารได้ทราบ 6. ต้องพยายามสร้างความสมดุล ระหว่างความจงรักภักดีต่อองค์กรกับภาระหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อประชาชน อย่าปฏิบัติงานโดยนำหลักการที่ยึดถือ และเป้าหมายระยะยาวเพื่อแลกกับผลงานหรือผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเหมือนการขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะ ปิดท้ายด้วยคำถามท้ายบทนะคะ เพื่อทบทวนบทเรียนออนไลน์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ